วิธีการตั้งค่าเว็บไซต์ในเพจทำอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ ไปที่เพจของคุณ จากนั้นไปที่หัวข้อแก้ไขเพจค่ะ แล้วไปที่หัวข้อการตั้งค่าค่ะ จากนั้นไปที่หัวข้อข้อมูลเพจค่ะ แล้วไปคำว่าเว็บไซต์ค่ะ ค่ะ เราจะเห็นว่าเรายังไม่มีเว็บไซต์เลยค่ะ ให้กลับมาที่หน้าเพจเหมือนเดิม จากนั้นไปที่แก้ไขเพจอีกครั้ง แล้วไปที่ส่วนหัวของเพจค่ะ จากนั้นให้เราตั้งค่าชื่อผู้ใช้ค่ะ ให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่สอดคล้องกับเพจของเราค่ะ อย่างเช่นดอนน่าก็ตั้ง mehealthy.com ตามชื่อเพจเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีชื่อผู้ใช้แล้วก็จะเป็นสีแดงขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครใช้ก็จะเป็นสีเขียว ให้เรากดสร้างชื่อผู้ใช้ได้เลยค่ะ กดตกลงค่ะ เราก็จะได้ชื่อผู้ใช้มาแล้ว จากนั้นไปที่แก้ไขเพจอีกครั้ง แล้วไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วไปที่ข้อมูลเพจค่ะ ค่ะ แล้วไปที่หัวข้อเว็บไซต์ค่ะ ค่ะ แล้วติ๊กถูกสีฟ้าออกจากช่องค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของเพจค่ะ พิมพ์ www.facebook.com ก่อนนะคะ แล้วตามด้วย slash แล้วเราก็พิมพ์ชื่อผู้ใช้ที่เราตั้งเมื่อตะกี้ต่อท้ายค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ถ้าเราต้องการเช็คว่าเพจเราจะขึ้นตามเว็บไซต์นี้หรือเปล่าให้เรา Copy แล้วไปวางค้นหาค่ะ คัดลอกมาแล้วก็กดวางค่ะ แล้วก็ลองค้นหาดูว่าจะเจอเพจเราไหมเป็นอันว่าใช้งานได้ค่ะ แล้วเพื่อความแน่ใจลองไปที่ Google ค่ะ แล้วไปวางที่การค้นหา แล้วกดค้นหาดูค่ะ ว่าจะเจอเพจเราไหมค่ะ แสดงว่าเว็บไซต์ที่เราตั้งถูกต้องนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ